ธงไทยโบกสะบัด บีมพิมพิชยา ลูกยางสาวไทยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกเยอรมนี บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกสูงสุดของประเทศเยอรมนี โดยนักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบหก ปีที่ย้ายไปเล่นให้กับ เอส เอส ซี พามแบกชเวรินสโมสรในลีกเยอรมนีเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาก่อนก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศ เอส เอส ซี พามแบกชเวรินเป็นฝ่ายพลิกจากตกเป็นฝ่ายตามหลัง ศูนย์ถึงสอง เซตก่อนเอาชนะเดรสเดนเอสเซไปได้แบบลุ้นระทึก สามถึงสอง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าถึงสิบเอ็ด ผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ เราลงเล่นกันต่อแม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลังเราหมุนเวียนผู้เล่นกันตลอดทั้งเกม แต่เราไม่สูญเสียคุณภาพมากนัก เรามีผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนที่เติบโตมาด้วยกันอย่างแท้จริงและพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถทำมันได้ เฟลิกซ์ คอสลอฟกี้โค้ชของทีมเปิดใจหลังคว้าแชมป์ สำหรับพิมพิชยา ก๊กรัมย์ถูกเปลี่ยนบทบาทจากตำแหน่งบีหลังมาเล่นเป็นตำแหน่งหัวเสาให้กับทีมก่อนได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ไปได้ถึง สาม ครั้งในฤดูกาลปกติก่อนสุดท้ายจะพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ